ดวงความรักพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นการดูดวงความรักนะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยใช้ไพ่ Key of Love นะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็จะจับไพ่เสริมเป็นไพ่จุดเทียนสอง จะเป็นการดู ในรูปแบบของลัคนาราศีนะคะ ในแต่ละราศีว่าสถานการณ์ทางความรักในเดือนพฤษภาคมของท่านนั้นเป็นยังไงนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ความรักเดือนพฤษภาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หลุดลอย พูดไม่ออก แล้วก็พัง พี่ฮันนี่ไม่ทราบว่าคุณผ่านอะไรกันมาเนาะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ แต่ว่าถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะเนี้ย ก็ตามนั้นนะคะ นะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะคะ ว่าความรักในเดือนพฤษภาเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้มากนะ บางคนเอ่อคาดหวังกับความรักไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะเหลือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ก็คือไม่ได้เป็นตามที่เราหวัง แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีหรือว่ามันไม่ดีถูกไหมคะ นะ ถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะนี้ก็ขอจับเพิ่มนะ ดูซิว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ เอ่อ ไพ่ขึ้นในลักษณะนี้เนี่ยมันอาจจะเกิด เอ่อ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเนาะ ต้องอธิบายเรื่องหน้าไพ่นิดนึงนะคะนะ การที่ผู้หญิงคลอดลูกบนรถนะ จริงๆถามว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไหม การคลอดลูกเนี่ยเป็นเรื่องของการเตรียมการถูกไหมคะ ทุกคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็มีเป้าหมายคือการคลอดลูกอย่างปลอดภัยถูกไหมคะ แต่ทีนี้ตาม ตามภาพเนี่ยก็คือเขาคลอดลูกเอ่อก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นมันก็หมายความได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าบางเหตุการณ์มันอาจจะเกิดขึ้น แต่มันอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น ถ้าเปรียบเทียบกับความรักเนาะ เออ ถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะที่ไม่ค่อยดีแบบนี้ เราอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยก็อาจจะไปไม่รอดนะ ขออนุญาตพูดตรงๆ อาจจะเกิดบางเหตุการณ์ที่ทำให้ เอ่อ เราตกใจน่ะ เออ เราตกใจ เกิดเหตุการณ์ที่เร็วกว่าที่เราคิดไว้อะไรแบบนี้นะ ถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะนี้ค่ะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะคะ เอ่อ ในความรักในอนาคตเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้เนาะ แต่ว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยก็ เอ่อ ก็ขอให้ เอ่อ จิตใจเข้มแข็งแล้วกันนะคะ ถ้ามันไม่เกิดอะไรหรือว่าพี่ฮันนี่ดูไม่แม่นนะ ก็ ก็ ก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นน่ะ โอ้ ก็ ก็ดีใจด้วยนะคะ ที่ ที่ความรักของคุณเนี่ยยังสามารถไปต่อได้นะ พี่ฮันนี่ก็ โอ้ ไม่ ไม่ได้อยากให้ใครที่ เอ่อ มีความรักนะ มี มีความรักที่ เอ่อ ไม่สมหวังหรอกเนาะนะคะ นะ ก็ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไร ถือว่าเราได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ